สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าถ้าคุณฝันว่า เห็น รองเท้านะคะ ถ้าคุณฝันเห็นรองเท้านั้นจะทำนายว่าอย่างไร เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ ผู้ใดนะคะที่ฝันเห็นรองเท้านะคะ เริ่มจากชายนะคะ โดยเฉพาะชายโสดนะ ถ้าฝันถึงรองเท้าจะทำนายได้ว่า คนคนนั้นนะคะ จะได้คู่ค่ะ ได้คู่ครอง แต่ คู่ครองของคุณจะเป็นคนที่ อายุมากกว่านะคะ จะอายุมากกว่า สำหรับ ฝ่ายหญิงนะคะ ถ้าเกิด ฝันว่าเห็นรองเท้านะคะ ก็จะทำนายได้ว่าคุณจะได้โชค จากเพศตรงข้ามนะคะ คุณจะได้รับโชคจากเพศตรงข้ามค่ะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนั้นนะคะ ถ้าฝันว่าเห็นรองเท้านะ ก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะกำลังมีบุตรค่ะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้มีบุตรนะคะ ใครที่กำลังรอคอยเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคเมื่อคุณได้ฝันเห็นรองเท้านะคะ จะมีเลขดังนี้ค่ะ เลข5นะคะ 6 7 และ 3 นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า